วันนี้ลินจะมาแนะนำระบบรวมตัวอักษรและอักขระพิเศษจาก Thaiware ค่ะ ระบบที่ลินกำลังจะพูดถึงอยู่นี้นะคะ เป็นระบบที่รวบรวมตัวอักษรพิเศษ และอักขระพิเศษที่ซ่อนอยู่ในคอมพิวเตอร์ของทุกคนได้มากกว่าพันตัวอักษรเลยค่ะ ซึ่งรวมถึงอิโมจิที่ไม่สามารถพิมพ์ได้ด้วยคีย์บอร์ดปกติ ในบางครั้งนะคะ เราก็จะเห็นจากชื่อตัวละครในเกม หรือว่าข้อความเท่ๆตามเว็บไซต์นั่นเองค่ะ วิธีการใช้งานเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่เข้า ดับเบิลยู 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 ดอท Thaiware ดอท คอม และเข้าที่แท็บเครื่องมือค่ะ เลือกเครื่องมือทั้งหมด ระบบก็จะสู่หน้าบริการเครื่องมือออนไลน์ค่ะ จากนั้นเลือกตัวอักษรพิเศษ สัญลักษณ์พิเศษ หน้านี้นะคะ ระบบก็จะแสดงอักษรพิเศษและสัญลักษณ์พิเศษทั้งหมดที่มีที่เราสามารถเลือกใช้ได้เลย ส่วนการนำไปใช้เนี่ยก็ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่คลิกซ้ายคลิกเดียวเท่านั้นก็คัดลอกสำเร็จและสามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ สังเกตจากตารางนะคะ เราจะเห็นทั้งเลขฐาน สิบ เลขฐาน สิบหก และ Entity Name ค่ะ ซึ่งรหัสเหล่านั้นก็คือ CharCode นั่นเองค่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่า CharCode คืออะไร เดี๋ยวลินจะอธิบายให้ฟังง่ายๆเลย CharCode ก็คือรหัสทางคอมพิวเตอร์ที่ถูกใช้แทนตัวอักษร หรืออักขระพิเศษที่คอมพิวเตอร์สามารถอ่านค่าและแสดงผลออกมาได้นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใครนะคะอยากทำความเข้าใจเกี่ยวกับ CharCode เพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวลินแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะคะ ถ้าใครต้องการใช้ตัวอักษรพิเศษ แต่พิมพ์ไม่ได้ หาไม่เจอ ลองมาใช้ระบบรวมตัวอักษรพิเศษของ Thaiware ดูสิคะ